ฮัลโหลทุกคน วันสุดท้ายใน seoul ของเราแล้ว วันนี้จะพาไปดื่มน้ำหวานวันละ 8 แก้ว แล้วไปเติมน้ำตาลที่คาเฟ่มูสช็อกโกแลตร้านดังของเกาหลี เชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นภาพนี้กันนะ ที่แต่ละเมนูแบบใหม่สุด create มีอะโวคาโด toast โรยพริกด้วย กินเสร็จก็ไปเดินย่อยกันที่ Seoul Forest Park สัมผัสธรรมชาติใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงใดๆ แล้วแวะไปติ่งไปช็อปเล็กๆกันที่กวางยา ตามไปดูวันน้ำตาลในเลือดสูงของพวกเราได้เลย
Morning เช้าวันที่3วันนี้มาในธีมอะไรคะ
มาในธีมคุณหนูแต่งตัวไม่ปรึกษาผมเลยนะครับ
มาในธีมไอแบร์กับนักเรียนเกาหลี
กี่โมง
โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
วัดเขาวังคูค่ะ
2501ด้วยบูลลี่เพื่อนอ่ะ โอเคตอนนี้เราออกจากที่พักมาแล้วค่ะก็เหมือนเอากระเป๋าไปฝากแล้วก็ออกจากที่พักแล้วกำลังจะไปทาน brunch ชื่อร้านคอนเต้อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านวันนี้อากาศเหมือนร้อนกว่าวันอื่นนิดนึงแต่ก็ยังหนาวหนาวแบบสบายอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องแบบไม่ต้องใส่ไอ้เสื้อขนเป็ดก็แบบ อยู่ได้
ใช่เพราะวันนี้ไม่มีใครใส่ขนเป็ดเลยใส่มา2 วันแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
หิวข้าวแล้วอะ
มากท้องร้องมาก
วันนี้อยากกินอะไรคะคุณไออยากทานอะไร
มูสช็อกโกแลตค่ะ
อืม
<laughs> ชีวิตนี้ไม่มีของคาว
ขอเมนูของคาวหน่อยค่ะ
กรีดเลือดออกมาแบบ
ก็ ของคาวก็คือ
น้ำตาล
เมื่อวานอะอยากกินไก่อะไก่ต้นหอมมากอะที่เขาขายแบบร้านข้างร้านต้นใช่ใช่แต่ว่าอัดไม่ไหวแล้ว
อ๋อปิ้งปิ้งเหรอ อ๋อเดี๋ยวเผื่อเจอในสถานีเดี๋ยววันนี้
ต้นหอม lover
จะกิน
แต่ไอไม่กิน
เจอกันที่ร้านค่ะคนรักต้นหอมและคนไม่รักต้นหอม รักพ่อน้อง แจมิน พูดเล่น <laughs> ตอนนี้เรามาถึงร้าน brunch แล้วก็คือร้านชื่อว่า Conte de tulear อุ้ย อะไร แล้วก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมารอกันว่าอาหารจะอร่อยไหม คนเยอะมาก แล้วอาหารก็แบบ เป็น brunch อะไรเงี้ยที่ราคาแบบสูงนิดนึงแต่อาหารเขาจัดจานมาหน้าตาดี แล้วก็ร้านแบบตกแต่งดีมาก เป็นคริสต์มาส รอดูกันว่าอาหารจะอร่อยเหมือนหน้าตาร้านหรือเปล่า แล้วก็หน้าตาอาหารหรือเปล่า
อันนี้เป็นช็อกโกแลตมูส ที่ตั้งใจมากิน
ถ้าร้านนี้แบบว่าพอ search ร้านก็เป็นช็อกโกแลตม้วนหมดเลยเนาะ เป็นไงอร่อยไหม ทำไมอ่ะ
มันไม่ค่อยเข้มอ่ะ
จริงเหรอคือหน้าตามันดูเข้มมากอ่ะ
มันติด หรือว่าเรากินรสเข้มกันวะช็อกโกแลตอ่ะ
แต่หน้าตามันแบบว่าขายของมันเรียกแขกมากเลยเนาะคิดว่าคนที่มาทานร้านเนี้ยก็คือพอเมนูนี้กันหมด
เป็นวิปจืดไม่ได้หวานหมายถึงวิปแบบไม่หวานแต่เนี้ยติดหวานหน่อย
อ๋อเดี๋ยวลองชิม นึกว่าเนื้อมันจะแน่นไง เออชอบจางไปนิดนึงคืออร่อยไหมอร่อยนะแต่ว่าแบบ
เออ เออ
มันจางไปนิดนึง
สำหรับเราดีกว่า
อืม อืมแต่วิปอร่อย
วิปไม่หวาน
เหมือนมาตัดกันอ่ะวิปมันแบบจืดๆแล้วก็อันนี้มันหวานนิดนึง แต่คือมันหวานมันควรเข้มอ่ะ
อืม
มันจะได้แบบ
มันไม่ค่อยเข้มช็อกโกแลต
เข้ากันอะไรเงี้ยแต่ก็แอบหวานไปนิดนึง แต่เนื้อมูสดีมากอะแบบ เปิดมื้ออาหารแรกของวันด้วย
ของหวานไง
ของหวาน โยเกิร์ตอลังการอ่ะนึกว่าจุ๊บจิ๊บ ไหนชิมไหมนี่ก่อนเป็นไงอะทำไม
จืดอ่ะ
อ๋อมันไม่ถึงน้ำมันมะกอก เหมือนมีเกลือเลยอ่ะ ในชีสอ่ะ เหมือนมีแค่บางส่วน ตรงเนี้ยไม่มีแต่ว่าขอบๆกินตอนที่มีเกลืออร่อย แต่ว่า อันที่ไม่มีเกลือจืด
จืด
คำนี้จะเป็นสตรอเบอรี่กับ โบราต้า สตรอเบอรี่อร่อยมาก
จริงไหม
กินกับอันนี้แบบว่าเหมือนมันเดี๋ยวตัดให้ ถ่ายอีกเมนูหนึ่งให้ดูเพิ่งมาเสิร์ฟเป็น โยเกิร์ต เธอดู healthy นะ
แต่เราเปิดด้วยของหวานนะ
หน้าตาดูดีอ่ะ
ราดซอสมาใช่ไหม ไม่กินซอส
ยังไม่โดนโยเกิร์ตเลย หรือโยเกิร์ตมันเปียกอ่ะ ตักโยเกิร์ตไม่ได้ มันเปียกอ่ะ
ทำไมน้ำมันออกอย่างนั้นนะ
เหมือนกินนมเปรี้ยวอ่ะโยเกิร์ต drink อ่ะ เนี่ยดูดิ คือข้างล่างมันเป็นแบบ น้ำอ่ะ ตักมาคือเจอแต่น้ำยังไม่เจอโยเกิร์ตเลย คือโยเกิร์ตมันเลยโดนละลายไปหมดเลยอ่ะ
แต่ผลไม้ฟรีซนะ ปะ
กินสตรอเบอรี่อันนี้น่าจะ freeze
เออพวกเบอร์รี่อ่ะ อุ้ยมีเม็ดพริกไทยเป็นแบบ
อ๋อเหรอเออเหมือนมีพริกอ่ะ
พริกไทยเป็นแบบ
อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งไปเป็นอะโวคาโด toast เป็นอะโวคาโด toast ที่หน้าตาแปลกๆเฮ้ยเดี๋ยวนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดู คือเมื่อกี้เหลือบแบบแหวกอะโวคาโดไปเห็นตรงขนมปังมันเหมือนทา
อะไรสักอย่างอ่ะ
อะไรสักอย่างที่แบบเดี๋ยวซูม เนี่ยเห็นปะ มันทาอะไรเขียวเขียวพริกพริกผสมมา คือทุกอย่างมันแปลกเราจะทานได้ไหมเดี๋ยวรอไม่เป็นไรลองหา
โอ้โห
พอรสชาติ
ลืมชื่ออะไอ้พาสต้าที่เขียวๆอ่ะ
เพสโต้เหรอ
อืม
อ๋อเหรอรสชาติเป็นเพสโต้เหรอ เพสโต้ใส่พริก
เผ็ด ไอเผ็ดมาก
จริงเหรอ
น่าจะเพสโต้นะ เพราะมันกลิ่นใบมิ้นท์ขึ้นมา
เดี๋ยวลองชิมตื่นเต้นในการกินอะโวคาโด toast แบบใหม่แบบสับ
พริกเนี้ยเผ็ด
เออ อันนี้ไม่เอาพริกมา
โอ้ยเผ็ดอ่ะ
อืม ไม่ข้างล่างเป็นเพสโต้
ใช่
เหมือนเอาซอสเพสโต้ มาทา
เราอะอยากกินแบบแค่อะโวคาโด toast ที่แบบ ขนมปังเปล่าๆอ่ะ
แต่ขนมปังกับเพสโต้อร่อยดีว่ะไม่เคยกินขนมปังกับเพสโต้มาก่อนแต่คือ
เหมือนกินอะโวคาโดกับพริกเกลือ
แบบใหม่ปะ
ลองดูปะ ฉ่ำ
ไม่คือแต่ว่า mood ตอนนี้ไม่ได้อยากกินขนมปังเพสโต้แต่ mood ตอนนี้คืออยากกินขนมปังอะโวคาโด ขนมปังเพสโต้อร่อยมาก ซึ่งขนมปังอร่อยมาก อะโวคาโดเขาก็อร่อย
อืม
แยกกันอะอร่อย อะโวคาโดมันมันมากเลยเนาะแล้วถ้าเป็นขนมปังเนย
อืม คงจะฟินอ่ะ
โรยเกลืออะไรเงี้ยน่าอร่อยมาก ขนมปังก็โอเคเลยอ่ะ สรุป แปลก
แต่ก็กินได้แต่ไม่ได้ว้าวแบบ
คือมันไม่ตรงกับ mood อะ
อื
mood ที่อยากกินอะ
ม
เราขอตัวไปจัดการกับพริกแล้วก็เพสโต้ก่อนนะ มา rate อาหารกันว่ามื้อนี้ชอบเมนูไหน มันแปลก มันเป็นเมนูที่แปลกสุดๆเลย
ชอบกาแฟ เพราะว่าคุ้นเคยกับโกปิโก้
รู้ไหมว่าเนี่ยชอบอันไหนให้ทาย
ชอบสตรอเบอรี่
ถูก ชอบสตรอเบอรี่กับวิปครีมชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรของตกแต่ง
ชอบสตรอเบอรี่
อาหารหลักก็คือ ไม่ต้องมาก็ได้
ถ้าอยากมาลองก็ได้ อาจจะถูกปากคนอื่นแต่ไม่ได้ถูกปากเรา
เมนูมัน create นิดนึง
แต่อะโวคาโดอร่อยนะ
ใช่ใช่มันมาก ถ้ากินกับแบบว่าขนมปังแล้วก็เหยาะเกลือนิดนึงน่าจะเด็ด
เออ
พอละแค่นี้ เพราะว่าต้องไปกินอีกหลายอย่าง เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปที่นี่มันอาจจะถ่ายยากนิดนึง
เมื่อยอ่ะ
<laughs> อะไร
<laughs>
อันนี้อยู่ในเฮทีค่ะ ได้มาลองชาชีสสั่งเป็นแบบว่ากิมจิมัทฉะ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งได้ไม่มาไปเอาเลย เดี๋ยวมาลองกันว่ามันเป็นยังไง วันนี้แอบหนาวนิดนึงว่าตอนแรกเราแบบอยากลองร้อนกันมากแต่รู้สึกแบบไม่อินอะไม่อินกับนะเอ้ยไม่ใช่ไม่อินคือไม่เคยกินแบบร้อนน้ำร้อนๆกับชีสก็เลยสั่งเป็น
ไอ
เย็นมา
แตกแน่นอนค่ะเราว่ามันเค็มละเมื่อกี้มันไม่ค่อยเค็ม อร่อยนะ
ไม่ค่อยเคยมาติดน้ำใช่ไหม
อืม
เออแล้วน้ำมันหวาน
เออ
ชีสมันกลมกล่อม
อืม
คือถูกต้องเหมือนเดิม แต่มันไม่แน่นเนาะเป็นชีสเบาๆ
อืมใช่
น่าจะอร่อยนะเพราะว่ามัน
อารมณ์แบบ
ชีสมัน light ๆอ่ะแล้วก็น้ำ light
อารมณ์ฟองนม
หอม
อ๋อเมื่อย
เป็น green tea แล้วก็หวานนิดนึง เหมือนโออิชิใส่ชีสแรงมาก
ขอโทษ
ไปกันต่อถือแบบหนาวๆไป
เป็นชามาลิมา
เอาเหรอ เห็นมันเขียน green tea แต่หอมนะหอมมะลิ
ชาเขียวมะลิไง
อ๋อ เดี๋ยวไปกันต่อต้องเดินไปขึ้นรถเมล์ เดี๋ยวเราจะไป Seoul Forest Park ขอให้ฝนไม่ตก ไปแล้วมา ผ่านลอนดอนเบเกิลมิวเซียมอีกแล้ว วันนี้คนน้อยมากอ่ะ เพราะว่าวันจันทร์
อืม
ก็น่าจะเป็นคนไทยเยอะเลย อยากได้ Wiggle Wiggle อีก แต่ว่าของมัน ซื้อแล้วค่ะคุณพี่
คือแล้วค่ะคุณพี่คะ
อย่าเรียกค่ะ คุณพี่ไม่มีที่ใส่กระเป๋าแล้วค่ะ ของเยอะ ตรงนี้แบบไว้ดี เฮ้ยคุณยาย เดี๋ยวขอเดินก่อนรถจะชนแล้ว
<chuckles> ขายบัตรคอน
เป็น pop-up เหรอ
ใช่
เราเดินผ่านอันนึงเป็นวอลิต้า เป็น ชื่องานนี้ มีตั้งแต่วันที่2ถึง7วันนี้เป็นวันแรก
วันแรกเป็นวันแรก
Seoul Pop-up Store ไปกันค่ะ ตอนนี้อยู่ Seoul Forest Park มาชม ไม่รู้เรียกว่าใบไม้แดง ใบไม้เปลี่ยนสี หรือใบไม้ร่วงสี มีหลายร้านชื่อมาก
ก็คือ
บรรยากาศให้ดู อันนี้แค่ทางเข้านะแบบอาจจะทางขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ก็เสร็จจาก Seoul Forest Park แล้วนะคะ ก็แห้งๆนิดนึงก็มีจุดถ่ายรูปนิดเดียว ก็ถ่ายรูปไปแล้วก็เดินชมวิวเล่นๆ เพื่อจะไปกวางยาต่อค่ะ พาเพื่อนไปช้อปปิ้งนะคะ
ค่ะ เพื่อนก็เพื่อนเนาะอย่าให้เห็นว่าซื้ออะไร
ไม่มีเงินค่ะ ไม่ซื้อดูอย่างเดียวใกล้ถึงแล้ว
ไม่ดูซื้ออย่างเดียว
<laughs>
ไม่ดูซื้ออย่างเดียว
เดี๋ยวไปเจอกันที่กวางยาค่ะ
ซื้ออย่างเดียว ไม่ดู
เมื่อกี้เราเดินจาก Seoul Forest Park แล้วใช่ไหม แล้วก็เราเดินมากวางยาเพื่อมาช้อปปิ้ง แต่ว่าข้างในคนเยอะมากมากๆแบบแน่น แล้วเดี๋ยวพาไปดู ไม่แน่ใจว่าถ่ายได้ไหม เดี๋ยวถ่ายจากข้างหน้าให้ดูดีกว่าเนาะ แบบเกรงใจคนข้างในมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไป
ไป
เราออกมาจากกวางยาแล้วก็ถ่ายรูปแบบฉ่ำมาก คนละนี่ได้3แผ่น มีกี่ช็อต เอาทุกช็อต ได้กี่แผ่นคะ
ตกลงใครพาใครไป
<laughs> มันไม่ได้ของไง ไม่ได้มาซื้อของมาถ่ายรูป
ซื้อของ
แล้วก็ไม่ได้ซื้อของ ก็เลยกำลังจะไป Blue Bottle ค่ะ เราดื่มน้ำวันละ8แก้วนะคะ ตอนนี้เรา ซื้อกองชาค่ะ มาทานก่อนกลับไทย กินพอให้รู้
ระวังนะคะ
อร่อยที่สุด ตอนนี้ลมแรงมากเหมือนอากาศมันแบบ จริงๆมันเหมือนจะไม่หนาวอะ แต่ว่าลมแรง
โอ้ยน้องข้าวสุดจะหล่อ
เดินตรงนี้คือเจอแบบ อะไรที่เป็นแบบ น้องๆเท่านั้น จริง เดินมาจากวังยาแบบ10 กว่านาที เพื่อจะมากินบูเบอร์เทอร์ที่รักมาถึงพนักงานนั่งประชุม
ปิด
อะไรไม่มีของไม่มีอะไรเลย มาเดินย่อยเล่นๆอดกินน้ำวันละ8 แก้วเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร กิน7 แก้วครึ่งได้เอา
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินซองซูกันต่อนะคะแล้วก็เดินเล่น เหมือนเดิมนิดนึงแบบไปซื้อของพวกเครื่องสำอางของปุ๊กปิ๊ก จริงๆเมื่อกี้ได้ของปุ๊กปิ๊กมาจากวัดทองค่ะ ว่าของมันก็น่ารักแต่ก็คือถ้าใครแบบว่าไม่ได้ซีเรียสแบบว่าต้องใช้ก็แบบคนรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ยก็
อืม
นี่ข้างหน้าเราค่อนข้างก็สวยดีนะเป็นใบไม้ร่วงๆก็ตื่นเต้นนิดนึงเดี๋ยวกลับกล้องไปให้ดู นี่ อุ้ยมีคนมาถ่ายรูปด้วย ใบไม้ร่วง ก็เหมือนมารอบนี้โชคดี ถึงแม้ไม่เจอหิมะ ก็ไม่อยากเจอ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ซองซู เสียงรถไฟเสียงรถไฟ
แล้วพวกเราก็จบวันน้ำตาลในเลือดสูงกันที่ซองซูช็อปเล็กๆให้กระเป๋าเดินทางปริก่อนที่จะเดินทางกลับไทยกันในตอนเย็น วันนี้ก็ถือเป็นวันชิลๆส่งท้ายก่อนกลับบ้าน โดยสรุปแล้วทริปนี้เป็นทริปที่เติมเต็มชีวิตติ่งโดยเฉพาะเลย อาจจะไม่ได้ไปที่เที่ยวดังๆเท่าไหร่ แต่ก็นับเป็นทริปที่สนุกมากค่ะ ไม่เหนื่อยเกินไป สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะ ถ้าชอบคอนเทนต์พาเที่ยวของไอซ์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนานทีปีเที่ยวด้วยนะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะเจ้าโซ เจอกันค่ะ